ไม่เคยอยู่บ้านนี้
ช่วงปลายฤดูหนาวตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆอุณหภูมิลดลงครับซึ่งที่ภูค้อแหล่งท่องเที่ยว
ร้อยกินกุ้งไหมแม่แกะให้
เดี๋ยวกุ้งใส่แล้ว
วิสาหกิจชุมชนบ้านบุ่ง
คนละตัว
อยู่ที่อำเภอนาแก้วจังหวัดเลยการท่องเที่ยวเงียบเหงาคุณผู้ชมเขาบอกนักท่องเที่ยวแทบไม่มีเลย
กินกุ้งกันนะหลานเอ้ย
ด้วยสถานการณ์โควิดสิบเก้าตอนนี้ด้วยแหละนะครับตอนนี้
อีทเอาไหมแกะให้
แกะเอง
อุทยานแห่งชาติภูกระดึงเปิดให้นักท่องเที่ยวขึ้นไป
อ่านี่เป็นไงล่ะ
แล้วนะครับอุทยานแห่งชาติภูเรือสกายวอล์กเชียงคานก็เปิดให้บริการแล้วเช้านี้ที่อุทยานแห่งชาติ
ถึงไหมลูก สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง We roam Family อีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปหัวหินค่ะ ทักทายคุณผู้ชมด้วยค่ะ <laughs> เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าเราจะไปพักที่ไหน หนมลง
ตอนนี้นะครับเรามาถึงที่ Hyatt Regency ที่หัวหินแล้วนะครับ
วันนี้เราพักที่ เราพักที่ Thebarai ค่ะ เป็นส่วนสวีทนะคะของ Hyatt นะคะ ไปดูกัน เดี๋ยวเดี๋ยวมีขนมสวัสดี
นี่นะครับมันจะเป็นที่จอดรถของ บาร์อะไรโดยเฉพาะนะครับ
เดี๋ยวเราไปห้อง
เดี๋ยว
เดี๋ยวไปห้องมาลายก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยพาไปห้องเรานะคะ
ได้ค่ะ
นี่นะครับบาร์อะไรก็จะมีรถ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับค่ะ เดี๋ยวให้น้องแอบพาไปที่ห้องพัก ก็เดี๋ยวไปดูห้องพักในส่วนของ ซิคลับแต่ว่าห้องอยู่ใกล้ๆกันละค่ะโซนใกล้กัน ได้ค่ะ
อ๋อ นี่เลยเหรอห้อง อะ ห้องเลยอ่ะ นี่แดง แดงทั้งชุด
ตอนนี้จะเป็นแฮร์เข้าสปาของเรานะคะ คือตอนนี้ห้องยังอยู่ถึง สปาจะเปิดสิบโมงแล้วก็ปิดหนึ่งทุ่มนะคะ แต่ว่าแอดจองไว้ให้พรุ่งนี้สิบเอ็ดโมงนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นด้านนี้นะคะห้องจะอยู่ด้านนี้ค่ะส่วนห้องน้องจะอยู่จุดนี้นะคะเดี๋ยวสมมุติถ้าเราลงมาแล้วค่ะทางด้านนู้นนะคะเราจะเดินไปตรงห้องอาหารแมคฟาร์แลนด์ค่ะจะเจอวงเวียนถ้าเลี้ยวขวาที่เป็นบ้านสองชั้นจะเป็นห้องอาหารแมคฟาร์แลนด์ค่ะส่วนเลี้ยวซ้ายจะไปทางรีเจนซี่คลับค่ะ ได้
ห้องของผมจะอยู่ทางนู้น
ค่ะเปิดอยู่ใช่ไหม
ค่ะเปิดอยู่ใช่ค่ะระหว่างวันก็ยังไปใช้บริการตรงนั้นได้เช่นเคย
เปิดค่ะ เดี๋ยวเราตรงห้อง หนูช่วยถือไหมคะ
ไม่เป็นไร ช่วงเช้าเอ่อ ช่วงเช้าจะไม่ได้เปิดก็คือจะไปทานอาหารที่ฟีกนะคะแล้วก็ช่วงเย็นจะเป็น pre-dinner ตรงนั้นแต่ว่าในส่วนของลูกค้าบาร์ไลน์ค่ะสามารถทานที่แม็กฟาร์แลนด์ได้ด้วยค่ะตรงนั้นจะ exclusive กว่าเนอะก็จะเสิร์ฟเป็นเซตเหมือนกันค่ะช่วงนี้เราจะไม่ได้เสิร์ฟเป็นบุฟเฟ่ต์ในส่วนของ pre-dinner นะคะใช่ค่ะ
ไอโฟแม็กเอ้ยอยู่ริมทะเลนะ
ใช่แล้วค่ะก็จะได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งใช่ค่ะ ห้องพักอันนี้เป็นในส่วนของบาร์ไลน์ด้านบนนะคะห้อง number เก้า
เพราะเราที่นี่เราไม่ตัดต้นไม้เลยค่ะ เพราะว่าเขาไม่น่าจะ นี่ก็จะเป็นลาลายเก้า เดินได้เลยค่ะ
ถึงแล้วนะฮะห้องพักของเรา
ได้เลย
ปลาไหลสูงค่ะ
โอ้โห
ห้องน้องไก่
ห้องน้องอยู่ไม่ไกล
นี่นะห้องพัก โอ้โห
เดี๋ยวจะอธิบายห้องให้ฟังเดี๋ยวเชิญด้านหน้าก่อนนะคะ ให้พี่เขาอธิบาย เดี๋ยวเราเช็คอินด้านหน้าก่อนก็ได้ค่ะ
แล้วยังไงเดี๋ยวขอรบกวนขอบัตรประชาชนของทุกท่านด้วยนะคะ
อันนี้น้องนอนห้องข้างล่างใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ แล้วตรงนี้ก็เดินออกไปทะเลได้ใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ ตรงประตูแดง
ประตูสีแดงด้านนี้
<laughs>
อ๋อไหน
นู่น
นี่
ประตูเนี่ย
แต่ฝั่งนี้มันคือของบาลาย
ค่ะ
อันนี้คือ
ของห้องบาร์ไลน์ด้านล่างค่ะก็คือห้องบาร์ไลน์เราจะมีแค่แปดห้องนะคะก็แบ่งเป็นด้านล่างสี่ห้องด้านบนสี่ห้อง
อ๋อแต่ไม่ใช่สระของห้องเรา
ใช่ค่ะและเราเราแค่แอบมองเห็นเขาหน่อยๆค่ะ ก็คือถ้าจะเล่นน้ำจะมีสระยาวด้านนี้ค่ะสระ Tranquility Pond เรา
อ่าฮะ
เราเรียกว่าเป็นสระน้ำเกลือค่ะก็คือสามารถไปเล่นตรงนั้นได้ช่วงเช้าจะมีเป็นโยคะบริเวณนั้นตอนแปดโมงเช้าก็คือสามารถไปเล่นได้เลยใช่ค่ะ
อ๋อ
ใช่แล้วหรือก็คือสระ
ค่ะ
เป็น government ด้วยค่ะ
ว่ายน้ำตรง Regency Club หรือว่าสระว่ายน้ำใหญ่เราใช้ได้ทุกที่เลยค่ะ
สแกน government
ครับ
สแกนค่ะ
ได้ค่ะ ที่ที่จองมา มันต้องเป็นชื่อคนนั้น
คือเดี๋ยวพี่ใส่อันนี้เป็นชื่อพี่
นะคะเบรกฟาสต์นะคะสามารถทาน แต่ถ้าเกิดว่าไปนั่งดินเนอร์หรือว่าโรงแรมก็ นะคะก็จะเป็นเหมือนชากาแฟ ค่ะจะไม่มี ด้านนี้ก็จะเป็นกาแฟค่ะกาแฟเราเป็นแคปซูลนะคะ ก็ลองกดใส่ได้เลย
คืออาหารเช้าเราทานที่
รู้แล้วรู้แล้ว
ผับ
ครับปกติก็ได้
ที่ฟรีก็ได้ค่ะ ส่วนที่แม่คอลแลนจะเป็นเหมือน healthy food ค่ะ รีโมททีวีนะคะ
คือถ้าไปตอนเช้าไปนู่นแล้วยังสามารถกลับมาตรงนี้
ได้ค่ะหนูไม่บอกใคร ได้ค่ะหนูไม่บอกใคร ค่ะส่วนด้านนู้นจะเป็น bathtub นะคะ นะคะ
โฟโฟมิลบาร์แช่นมเอาไหม
ข้าวอยู่เลย
สักสองทุ่ม
เราต้องขึ้น
สอง
ครึ่งก็ได้ค่ะสอง
สองทุ่มครึ่งได้ค่ะ ส่วนกล่องอันนี้เป็นเหมือนเป็นเหมือนแบบอยู่เหมือนเราต้องเรากำลังเอ่อ
ตาแดง
เรียกว่าไงคะกำลังแบบว่าทดลองใช้อยู่ค่ะว่ามันจะ work ไหมก็ใช่ค่ะก็เดี๋ยวถ้าเกิดตอนนี้มันเป็นไฟสีเหลืองใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าเราใส่ไปอะค่ะใส่มือถือไปแต่รบกวนถอดเคสหน่อยนะคะ
โควิด ฆ่าเชื้อ อ่าฮะ ใส่มือถือ โอเค
ก็เราให้ไฟไฟก็จะเป็นสีน้ำเงินเราให้ไฟกลับมาเป็น สีใช่ค่ะ
สีเหลือง
ส่วนโทรศัพท์นะคะถ้าเกิดว่าต้องการความช่วยเหลือค่ะกด on ได้เลยนะคะเราก็มี Night Standby ยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะ หรือว่าจะเป็นปุ่มกดปุ่ม Butler Bottle ก็ได้นะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าแอร์เลิกงานไปแล้วถ้าเกิดว่าต้องการความช่วยเหลือหรือสั่ง room service อะค่ะก็กดศูนย์ได้เลยค่ะเรามี Night Standby ยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะ ส่วนมินิบาร์ด้านนี้จะเป็น complimentary กับห้องนะคะก็คือทานได้เลยค่ะ include กับห้องอยู่แล้วส่วนนมก็จะเป็นสำหรับชากาแฟนะคะหรือว่าจะ
กินได้หมด
อยากกลับบ้านเลยนะคะ เรามีไซส์ M จนถึงไซส์ สอง เอ็กซ์ แอล นะคะถ้าอยากเปลี่ยนไซส์เปลี่ยนได้เลยค่ะ
ค่ะ
ส่วนถ้าเกิดว่าส่งผ้าซักอย่างที่แอฟบอกไปอะค่ะคุณหญิงแค่ใส่ใน laundry ค่ะแล้วก็โทรให้ butler มัน มาเรียกก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวจะส่งเลยสองสองตัว
ได้ค่ะ ส่วน bath amenity จะอยู่ด้านนี้นะคะอันนี้จะเป็นยาฉีดยุงค่ะ
ค่ะ
ไดร์เป่าผมก็อยู่ด้านนี้ค่ะ
ค่ะ
สองห้องจะเหมือนกันเลยนะคะแล้วก็เรามีรองเท้าแตะให้ด้วยค่ะ
ค่ะ
ภูมิไว้ที่ สี่สิบห้า องศาค่ะ แล้วปิดประตูรอประมาณ สิบห้า นาที ยี่สิบ นาที steam ก็จะ run ค่ะ
สตรีมอบไอน้ำ
ใช่
โอ้น้ำไอเปียกซาวเปียกค่ะ
ขออนุญาตปิดไว้ก่อนนะคะ
โอเค
ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวของน้องจะไปอีกห้องหนึ่งเลยไหมคะ ค่ะ ไปไปตรงนี้ได้ค่ะก็เดี๋ยวขอเอากระบอกโอเค
ตอนนี้เรากำลังจะไปห้องหกแล้วนะฮะ ไปดูกัน
เป็นห้องตองสามตองสอง นี่ส่วนอ่างจะเล็กกว่าของห้องมาลายนะคะ
โอ้สบายโปร่งๆเลย
อันนี้เป็นคีย์การ์ด
คีย์การ์ดพี่เฟิร์สรับผิดชอบหมด อ่า Wi-Fi
ค่ะเราไม่ได้เหมือนมีถุงมือเอาข้างในที่เป็น
อ๋อไม่เป็นไรค่ะพี่อ๋อพี่คีย์ตรงมาแต่ว่าหมายถึงตรงโน้นมันจะเป็นแบบนมอะไร เอาบาสโฟมได้ไหม
ทุกคนจะได้เล่นสองวันเลยนะถ้าอย่างนั้นนะ
ใช่
งั้นเรียบร้อยแล้วแม่ขออนุญาต
ค่ะเดี๋ยวเรากำลังจะไปที่ แมคฟาร์แลนด์เฮาส์นะคะ อ่าจะอยู่ริมทะเลนะคะไปดูกัน เป็น private นะไม่อยากเสียงดัง
นี่ไม่ใช่นะครับอันนี้เป็นห้องเลยไม่ใช่วิลล่า
อันนี้เป็นห้อง Resident Villa
บอกว่า
ที่เหมือนที่ไฮแอทที่นู่นปะ
นี่ไงห้องเราอยู่ตรงนี้
อ๋อ
มันไม่ถ่ายขึ้นไป
นี่ไง
นี่ไงสระว่ายน้ำเลย
นี่ทางไปสระว่ายน้ำ
สระว่ายน้ำ
เดี๋ยวไปชมสระว่ายน้ำมันก่อนนะครับ
นี่เป็นส่วนของสระว่ายน้ำบาลัยนะคะ เขาจะชอบมา ถ่ายรูปตรง ผนังปูนกันตรงนี้นะคะ
ทำไมมันสระแนวยาวอ่ะ เห็นปะอ๋อ มันจะได้เห็นทะเล
นี่ถ้าว่ายแบบออกกำลังกายนี่คือแบบ
ระยะยาว
ผอมเลยอุ้ยเท้าเลย
ปะ ไปเดินชายหาด
หนู แล้วเมื่อกี้ไม่เปลี่ยนรองเท้าแตะ แล้วทรายมันเข้ามันก็เลอะไหมหนู ฮะ ฮะ
รองเท้าไม่เป็นไร
รองเท้าแตะบนห้องเขาก็มี
ลืม
อืม
โอ้จะได้ยินเสียงลมชัดมากเลยตอนเนี้ย <laughs>
แม็กฟาแลนเฮาส์
ไปไปดิดูทรายเขายังทำเป็นร่องๆใช่
เฟิร์สมองไปเฟิร์สจะเห็นนะนี่ไง
แต่คนอื่นเข้ามาไม่ได้นะตรงโซนเนี้ย
สระว่ายน้ำ
เอาถ่ายไว้
ทำไมทำไมคนอื่น
ที่บอก มันเป็น privacy เฉพาะ Thebarai เท่านั้น
อ่าฮะ
จริงๆแล้ว สองคนนี้มาได้ ขอไปด้านหน้าได้ไหม เขาให้เฉพาะคนที่พัก Thebarai เท่านั้นมันเป็น privacy
อู้แล้วลงหาดทางไหนล่ะเนี่ย ปะ
เนี่ยตรงเนี้ยก็คือเป็นส่วนที่เรานั่งได้
ตัวนี้เราสามารถมานั่งได้
ได้นั่งได้
ไปเลยเขาก็จองให้แล้วเนี่ย ทำได้ไหม
สองสามเฮ้ยเข้าไปไหม
ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่
ไม่พอแล้ว
แม็กฟาร์แลนด์นะครับเป็น เหมือนบาร์นะครับ
ว่าไง เออ คือเขาจอง เป็นอะไรเล็กๆไว้
เอา ทางนี้เหรอ เชิญ
มีพนักงาน
นี่นะ ชื่อแม็กฟาร์แลนด์ รอแป๊บหนึ่งนะ
โต๊ะสี่ครับแอน สวัสดีครับ คุณมงคลนะครับยินดีต้อนรับนะครับ
มานั่งมามาไปนั่ง
จะเป็นตัวอ่าข้าวโพดทอดซอสเซจข้างล่างจะเป็นขนมหวานนะครับ ถ้าคุณผู้ชายและคุณผู้หญิงอยากได้ตัวไหนเพิ่มบอกทางเราได้ครับอ่ะเดี๋ยวผมกลับมารับออเดอร์เครื่องดื่มนะครับ ครับเครื่องดื่มก็จะเป็น free flow ครับก็คือสั่งได้เรื่อยๆครับจนถึงหนึ่งทุ่มนะครับ
อ่ะเดี๋ยวขอถ่ายตรงนี้หน่อยนะก็
จริง
พรุ่งนี้ไม่ได้เหรอ
ๆใช่
ไม่หนูอ่ะ
ต้องสระผม
ขอนะ
เอ้ยน้ำส้มนี่นะน้ำส้มสดอ่ะจะทำได้นะ
ไม่น่าใส่น้ำเชื่อมไปเยอะเลย
หลอด หลอด
แต่ไม่น่าใส่น้ำเชื่อมไปไปเยอะเลย
มันตกไม่กี่อัน มาชิมอันนี้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เห็นพี่โม่กับพีมเอาจานไปเก็บหลังบ้านปะ ไม่ต้องมีใครบอกเลยนางเดินดุ่มๆปะ
อืม
อันนี้ที่บ้าน ว่า
ตอนนี้กันนะครับ เรากำลังจะไปที่ร้านอาหาร
แสงไทยซีฟู้ดเราจะไปกินปูกล้ามใหญ่และกั้งกัน
<laughs> ครับผม ก็ไปเจอที่นู่นเลย ไป
มาถึงแล้วนะคะแสงไทยซีฟู้ดค่ะ
เอาก่อนเลย ไปไปไปก่อน ไปก่อน ไปก่อน
นั่งนู่นเหรอ อ๋อ เข้าใจ
ปึ๊บ นี่เมนู เมนูของแหลมเจริญ
ให้กินค่ะ
เฮ้ย
แสงไทยซีฟู้ด
จะแหลมเจริญ <laughs> แสงไทยซีฟู้ดนะฮะ
ฟ้า
เป็นอาหารทะเล
เขาไม่ได้ขาย
หรอ
กั้งทำอะไรกั้ง
ก็เดี๋ยวเลือกดูอาหารกันเลยนะครับ
กั้ง
เอาค่ะ อันนี้คือกั้งกระดานทอดกระเทียมค่ะ อันนี้แกงส้มนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ไข่ปลาเรียวเซียว หรือริวกิวที่เรียก อันนี้ ยำทะเลค่ะ กิน
โต๊ะทำไมอ่ะ
อันนี้หอยแมงภู่อบ
ปึ๊บ
มาแล้วนะคะ ตัวใหญ่มาก อันนี้ตัวโลครึ่งนะคะ ใหญ่เท่ามือเลย
ตัวเข้าฝ่ามือเลย น่ากินมาก
ตัวใหญ่กว่าฝ่ามือนี่กล้าม
เออ ตัวใหญ่กว่าฝ่ามือ ตอนนี้นะครับ เราอยู่ที่
เรากำลังจะไปตลาดโต้รุ่งหัวหินค่ะ
ตลาดโต้รุ่งหัวหินนะครับ
ใช่ค่ะ
เรากำลังจะเดินไปนะครับ ข้ามถนนก่อน วาย รัน
วิ่งไหวไหม
ไหวไหมคือ
หนักพุงไง
เดี๋ยวไปเจอกันที่หน้าตลาดนะครับ โต้รุ่งหัวหิน
วันนี้เป็นวันพฤหัสนะคะ คนเลยไม่ได้ค่อยคึกคักเหมือนคืนวันศุกร์คืนวันเสาร์นะคะ แต่ก็ยังพอมีร้านรวงอยู่บ้างนะคะ
ซิล่าเหมาะกับป๊าป๊ามากเลย
เอาไหมสีสี
ฮะ
เอาไหมเฟิร์สสีสี
นี่ไงลายลายก็ซิล่า
เอาไหม เนี่ย
ไม่เป็นไร
ไม่ชอบเหรอ
อืม มันไม่ค่อยพลุกพล่านเลยเนาะ
ก็วันนี้เป็นวันพฤหัสไงบอกแล้วว่ามันเงียบ
อืม ปกติแถวเนี้ยนะฮะ จะมีคนเยอะมากเลย เยอะแบบเยอะมาก
เดินแล้วชนจักรแลนอะ
<laughs> ไป
มิด
เออ
เนี่ยไอติมทอด
ตอนนี้นะครับ โฟนจะไปซื้อไอติมเหรอ ไปดูนะครับว่าจะไปทำอะไรกัน
ตัว
โฟเขาจะมาซื้อทาโกะนะใช่ไหม
เอ้ย แปดตัวใช่ป่ะแปดตัว แปดตัว
คุณมาซื้ออะไรฮะ คุณหนูฮะมาซื้ออะไรฮะ
ทาโกะ
อ๋อ
เฟิร์สเอาป่ะ
ไม่เอา
โกโก้กินเยอะป่ะ
ไม่เยอะ
เพราะว่าเพราะว่ามันจ่ายไปในเงินที่เติมแล้วอะค่ะ
ใส่ถุง
อันเนี้ยไม่รู้ว่ามันหนุนบัญชีแต่ว่า
อ่ะป้ากำลังจะไปเดินไปซื้อข้าวเหนียวมะม่วง มะม่วงร้าน ท่านขุนนะฮะ ป้าจะซื้อสักเท่าไหร่
เพิร์ดกินไหม ถ้ากินก็สองชุด ไม่กินก็ชุดหนึ่ง ก็สองชุด โอเค
ฮะ
เอาสองชุดก็ได้
โอเคสองชุดก็ได้
ขึ้นมา
เนี่ยขายของก็อ่านของกินก็เยอะนะ
ไม่มีที่จะย้ายแล้ว
ใช่
ง่วงนอน
ไม่ใช่ไงแม่ ง่วงเหมือนกัน
ง่วงนอนมากเลย หนังท้องตึงหนังตาก็หย่อน ดูงานแข่ง
อือฮึ
ฟรีเนมฟรีเนมใส่ชื่อ
โอ้ ก็นี่เดินมาถึงต้นตลาดแล้วนะฮะ
ขนมปังปิ้ง
ระวังมอเตอร์ไซค์
มอไซค์
ระวังมอเตอร์ไซค์ ก็ มาช่วยพวก
ไทยช่วยไทย <laughs> วันนี้จะเงียบเหงาหน่อยนะพรุ่งนี้น่าจะคึกคักเพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวัน ตรุษจีนเป็นวันเที่ยวนะคะวันนี้ก็จะเงียบๆหน่อยแต่เดี๋ยวคนกำลังทยอยมา สู้ๆนะคะเราจะผ่านมันไปด้วยกัน มาช่วยอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้ากัน
นวดเอ้ยไม่ใช่แช่น้ำนมนะฮะ ของคุณโฟโกะเขานะครับเดี๋ยวจะให้ดูว่า ก่อนการ แช่นะครับเขา สามารถแช่ได้แล้วนะครับพี่เขาได้จัดการเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ก็เสร็จแล้วพี่เขาบอกเสร็จแล้วนี่คือแช่ได้แล้วนะ
เอาแล้วพี่เขาไปไหนอ่ะ
เดินไปแล้ว
อ๋อไปนานแล้วเหรอ
เพิ่งไปเมื่อกี้เนี่ยพี่ครับ นี่นะครับ โฟแช่ดิ
แป๊บนึง จุ๊บแมวอยู่
มันเป็นอย่างนี้นี่เอง นี่โอ้โหน้ำนมนะฮะ
หนีไม่
ก็ เดี๋ยวโฟก็จะมาแช่นะฮะ
ก็หมดวันไปแล้วนะคะสำหรับ Thebarai นะคะ เป็นครั้งแรกที่เรามาที่นี่นะคะ ก็รู้สึกประทับใจนะคะเอ่อแต่ว่าวันนี้เป็นแค่วันแรกนะคะ แล้วก็ส่วนร้านอาหารแสงไทยนะคะ ที่วันนี้ไปกินมา ปูเนี่ยเนื้อนุ่มหวานเด้งมากๆค่ะ อยากให้ไปลองนะคะ ร้านแสงไทยซีฟู้ดวันนี้ไปก่อนนะคะ ราตรีสวัสดิ์จุ๊บๆ กด <laughs> รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ <laughs>